คงจะมีรักจริงรออยู่ ที่ดินแดนใดสักแห่ง
ฮัลโหล
ฮัลโหลสวัสดีดินพี่ป๋อมเอง เป็นไงสบายดีไหม
เอ้า สบายดี
เออเนี่ยนี่อยู่กรุงเทพหรือเปล่าล่ะเนี่ย
อยู่กรุงเทพอยู่กรุงเทพอยู่
เออเนี่ยบอมมาจากต่างจังหวัดจะมาหาพี่แหละมาให้ดินเลี้ยงข้าวสักหน่อยนึงอ่ะ
เป็นไรหรือเปล่า อ้าวเลี้ยงข้าวเหรอ
ดีไหมล่ะวันนี้เราเจอกันแล้วเออไหนๆก็มาแล้วดินก็เลี้ยงข้าวบ้าง
โอ้พอดีวันนี้ติดประชุมแล้วก็งานยุ่งมากเลยคงไม่ว่างอ่ะ
อ้าวเหรอแล้วพรุ่งนี้เราว่างไหม
โอ้คงไม่ว่างเลยคงไม่ว่างเลยเพราะว่า
บอมจะอยู่ถึงวันพรุ่งนี้แหละ ไม่ว่างเลยเหรอเอออุตส่าห์มาคิดถึงนะเนี่ยไม่ได้เจอเพื่อนเก่าตั้งนานแล้วเนี่ย
ไม่ว่างเลย ติดประชุมงานยุ่งมากเลย
อ้าวเหรอเออเออยังไงแล้วถ้าสมมติว่าดินผ่านไปแถวที่บอมทำงานอยู่ก็แวะไปหานะเดี๋ยวพาไปเที่ยว โอเคนะแล้วเจอกัน จ้าสวัสดีจ้า
ใช่เลย โดนใจฉันเลย ไม่มีมากไป ไม่มีน้อยไป ถูกใจทุกอย่าง ใช่เลย คือเธอแน่นอน บอกกันได้เลย ที่เคยต้องการประมาณนี้เลย ใช่เลย ต้องสวยขนาดนั้น ต้องหวานขนาดนี้ ทุกอย่างกำลังดีคนนี้ใช่เลย อย่าสวยไปกว่านั้น อย่าหวานไปกว่านี้เอาแค่ที่เธอมีแค่นี้ได้เลย ใช่เล ย คือคนนี้เลย ที่รอตั้งนาน ที่ใจต้องการ ประมาณนี้เลย ใช่เลย ต้องสวยขนาดนั้น ต้องหวานขนาดนี้ ทุกอย่างกำลังดี คนนี้ใช่เลย อย่าสวยไปกว่านั้น อย่าหวานไปกว่านี้ สรุปว่าพอดีกับใจฉันเลย
หม่อมราชวงศ์ฟ้ากระจ่างดาว โทษนะครับ วันก่อนคุณลืมไว้หรือเปล่าครับ
อ้าว เอ๊ะ คุณของคุณเหรอคะ
ของคุณหรือเปล่าครับ
นั่นน่ะสิเพราะว่าคุ้นๆนะคะอันเนี้ยกำลังหาอยู่พอดีเลยอะค่ะเมื่อ2 วันก่อนทำหายเออเป็นสมุดที่ดิฉันเนี่ย
หม่อมราชวงศ์ฟ้ากระจ่าง
ใช่แล้วค่ะดิฉันนะคะหม่อมราชวงศ์ฟ้ากระจ่างดาวนะคะก็เป็นเจ้ามือแชร์นะคะวงแชร์ของดิฉันมีเป็นร้อยเลยนะคะคุณแต่ตอนเนี้ยพรุ่งนี้จะต้องรีบไปเก็บแชร์นะคะคุณดูสิคะตั้งแต่ท่านชายวุฒิพัฒน์นะคะตั้ง52,000 บาทค่ะ
อืม
ส่วนนางเฟืองก็50,000 บาทนะคะ
ครับ
ชื่อฟ้าค่ะ
ผมดินครับ
คงจะมีรักจริงรออยู่ ที่ดินแดนใดสักแห่ง คงมีใครสักคนรออยู่ ตรงนั้น คงมีความหมายใดซ่อนอยู่ในการรอคอยที่แสนนาน คงจะมีสักวันฉันคงได้เจอ เจ็บมาแล้วตั้งกี่ครั้ง เมื่อความรักพังทลาย จะมีใคร ที่เป็นคนสุดท้าย เธอคนนั้นอยู่แห่งไหน จะไกลแสนไกลเท่าไร ก็จะไป ที่ดินแดนแห่งนั้น จะขอคำว่ารักทุกคำที่ฉันได้เค